วันนี้เราก็จะมาดูนะจ๊ะว่าป๊าป๊าน้องฟาริต้าซื้ออะไรมาให้อีกแล้วจ้า สายขยัน ซี เอฟ ให้น้องนะจ๊ะ นี่ก็ดูเป็นท่าทางน่าจะเป็นของเล่นนะจ๊ะ อ่ะจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า เหมือนเดิมนะจ๊ะ ประกอบไปก็บ่นไปจ้ะ บ่นยังไงแต่ก็เสร็จนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่าน้องจะชอบหรือไม่ชอบนะจ๊ะ ลองให้น้องเล่นดูจ้า อ่ะ อ่ะ เรามาดูน้องชอบไหมนะจ๊ะ อ่ะ เออ เออ น้องก็พูดคุยกับตัวเองในกระจกนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ พัฒนาการของเด็กวัยสามเดือนต้องมีของเล่นอะไรห้อยๆแบบนี้นะจ๊ะ เออ นี่นะจ๊ะ เป็นห้อยๆแบบนี้ก็ไม่แพงราคาอยู่ที่ บังซื้อมากี่บาทอะ สามสี่ร้อยบาทประมาณนั้น
Wow.
<laughs> วัสดุก็อีล็อกคอกแคกเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> ก็น้องก็เล่นไม่ไม่กี่เดือนเดี๋ยวน้องก็คงไม่ได้เล่นแล้วนะ ซื้อแบบราคาประหยัดประหยัดพอจ้ะ เออสะอึกสะอึกสะอึกเออเออเอาชักเหลืองกันไป เออ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นที่นอนของเอ่อพัฒนาการของน้องนะจ๊ะ ให้น้องได้ดึงได้ถีบอะไรประมาณนี้ เออ พูดคุยกับตัวเอง เออ <laughs> เออ โอเค บายบาย